เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ที่ห้องประชุมเจ้าพระยาโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวแก้วตามรยงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นตัวแทนพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ ด้านความปลอดภัยของพนักงานขับรถราชการประจำปี 2568 รุ่นที่ 3 โดยมีนายเสวตเพชรมุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานและมีนางรัชดาพรชัยอินทร์ขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพนักงานขับรถของส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมในโครงการดังกล่าว โดยการอบรมประกอบไปด้วยหัวข้อวิชาความรู้เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่กรณีรถยนต์ราชการเกิดอุบัติเหตุปรัชญาและแนวคิดในการขับรถอย่างปลอดภัยเทคนิคการขับรถปลอดภัย เช่นป้องกันอุบัติเหตุอีก ทั้งการฝึกอบรมภาคปฏิบัติ เช่นการประเมินสมรรถนะการขับขี่ Eye Test ทดสอบสายตาการตรวจเช็ครถเบื้องต้น การหาจุดบอดและพื้นที่บอดและการถอยจอด เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของพนักงานขับรถของหน่วยงานราชการ ในจังหวัดนครสวรรค์อีก ทั้งเป็นการเสริมสร้างความรู้ความชำนาญ เพื่อให้พนักงานขับรถมีความรู้ความเข้าใจหากเกิดกรณีต่างๆ สามารถนำมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ และสามารถลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ได้สุดท้ายสามารถดูแลบำรุงรักษารถยนต์ การซ่อมแซมดูแลรถให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะใช้งาน และมีความรู้ในเรื่องกฎจราจร และการปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัด และเพื่อลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน